เบอร์สีเดียวกันนะ แปดสองเก้าศูนย์ มาดูเครื่องมือสื่อสารที่ทำให้งานเราเพี้ยน อันนี้คือสีจริงที่ทาแล้ว เราจะบอกว่านี่คือจริงๆนะ ไม่จริงคือตรงไหน คือตรงที่ในชาร์ตในชาร์ตสีที่เวลาไปเคาน์เตอร์สีแล้วเขาแผ่ให้เราเลือก อันนั้นก็คือแบบเสมือนจริงเนาะ แล้วก็ไอ้ที่แบบเสมือนจริงอย่างคือเราไปถ่ายจากชาร์ตสีนะ ถ่ายออกมาแล้วมันก็จะมืดอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะคนละสีเห็นปะ ด้วยแสง ด้วยอะไร ด้วยมือถือ แสดงจอแสดงผล ด้วยตัวกล้องของมือถือเอง มัน มัน พอถ่ายออกมา มันทำให้สีอะเรารู้สึกว่าสีมันเข้มเนาะ ตอนที่ซอกับเฮียเห็นไลน์ในลูกค้าส่งรูปนี้มา เราก็รู้สึกว่า เฮียบอกว่าพี่ลดความเข้มหน่อยไหม เออ แต่ว่าวันเนี้ยพอไปดูชาร์ตจริงนะ ในชาร์ตอะไม่เข้มเท่านี้ ฉะนั้นนะ ถ้ามันจะเพี้ยนกว่ากันนิดหน่อยอะระหว่างสีจริงกับสีบนชาร์ตที่ตาเรามองนะวันนั้นด้วย